สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรฟันธงนะครับ แต้มรวมสองตัวบนนะครับเทียบชนสองสูตรนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับสูตรนี้จะมีตัวเลขเพียงแค่สองตัวเท่านั้นนะครับสูตรแต้มรวมสองตัวบนก็เคยลงให้ไปแล้วนะครับแต่จะมีตัวเลขสี่ตัวนะครับย้อนไปดูได้ ก่อนจะมาดูแนวทางสูตรนี้นะครับ ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ใครชอบแนวทางสูตรแบบไหนเลือกเอานะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้งสองสูตรกันเลยนะครับ สูตรที่หนึ่ง ใช้หลักแสนนะครับบวกหลักหมื่นบวกหลักร้อยบนสองครั้งนะครับ บวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้ง บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สอง บวกหลักสิบท้ายครั้งที่สองบวกสี่คงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสามมีตัวเลขแค่สองตัวเท่านั้นนะครับ มาดูสูตรที่สอง ใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักพันสองครั้งนะครับบวกสิบล่างบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สองนะครับ บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สอง บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สอง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งสูตรนี้ก็มีตัวเลขสองตัวเช่นกันนะครับสถิติย้อนหลังก็เท่ากันนะครับมาดูตั้งแต่งวดแรกที่ผมทำไว้นะครับ งวดแรกย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่งเก้าหกนะครับ แต้มรวมสองตัวบนนั่นก็หมายความว่าหลักสิบบน บวกหลักหน่วยบนนะครับ สูตรที่หนึ่งได้สองห้าสูตรที่สองได้สี่ห้า ตัวไหนชนกันเราก็เอาเป็นเลขเด่นนะครับเห็นไหมครับเลขห้า มันเหมือนกัน ก็ยกให้เลขห้าเป็นเลขเด่นตัวเดียว เพราะว่ามันชนแค่ตัวเดียวนะครับ ออกหนึ่งเก้าหกนะเก้าบวกหกได้สิบห้าแต้มห้านะครับ เลขห้าตัวเดียว ก็มานะครับก็มาก็ถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับ เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ ชนที่เลขศูนย์ ชนที่เลขศูนย์นะครับ ผลรางวัลออก ห้าหนึ่งเก้านะครับสองตัวบนคือหนึ่งเก้าบวกกันได้สิบแต้มศูนย์นะครับ ศูนย์ตัวเดียวก็มานะครับ งวดถัดมานะครับ เก้าสองกับหนึ่งสองนะครับชนที่เลขสอง ได้เลขเดียวคือเลขสอง ผลรางวัลออกสี่หนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สองแต้มสอง ก็ถูกนะครับ งวดถัดมานะครับห้าแปดกับเจ็ดแปด ชนกันที่เลขแปด ได้ตัวเดียวเลขแปดนะครับ ผลรางวัลออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งบวกเจ็ดได้แปดแต้มแปด ก็เข้านะครับ งวดถัดมานะครับเจ็ดศูนย์กับเจ็ดแปดนะครับ เลขเจ็ดเหมือนกัน ได้เลขเจ็ดตัวเดียว ผลรางวัลออกหกห้าสองนะครับห้าบวกสองได้เจ็ดแต้มเจ็ดนะครับ ก็เข้า งวดถัดมานะครับ เจ็ดศูนย์กับเก้าศูนย์ ชนที่เลขศูนย์ ชนที่เลขศูนย์ตัวเดียว ผลรางวัลออกแปดเจ็ดสามนะครับสองตัวบนคือเจ็ดสาม เจ็ดบวกสามได้สิบแต้มศูนย์ ก็ถูกอีกนะครับ งวดถัดมานะครับสี่เจ็ดกับเจ็ดแปด เหมือนกันที่เลขเจ็ด ได้เลขเจ็ด ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับสองตัวบนคือศูนย์กับเจ็ดนี่นะครับบวกกันก็ได้แต้มเจ็ดนะครับ ก็ตรงกันนะครับ งวดถัดมานะครับสามหกกับหกเจ็ด ชนที่เลขหก ชนเลขหกตัวเดียว ผลรางวัลออก เก้าศูนย์หกนะครับเก้าศูนย์หกคือเข้าที่แต้มหกนะครับก็ถูกต้อง งวดถัดมานะครับเจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ เหมือนกันที่เลขศูนย์ ได้ตัวเดียว เลขศูนย์ ผลรางวัลออกศูนย์หนึ่งเก้านะครับสองตัวบนคือหนึ่งเก้าบวกกันได้สิบแต้มศูนย์นะครับ ถูกต้อง อ่ามาดูงวดถัดมานะครับสามหกกับสามสี่ เหมือนกันเลขสาม ได้เลขสามตัวเดียว ผลรางวัลออกเก้าศูนย์สามนะครับสองตัวบนคือศูนย์สาม ศูนย์บวกสามได้สามแต้มสาม ก็ถูกอีกนะครับ งวดถัดมานะครับ เก้าสองกับแปดเก้า เหมือนกันเลขเก้านะครับเหมือนกันเลขเก้าได้เลขเก้าตัวเดียว ผลรางวัลออกสองเจ็ดสองนะครับสองตัวบนเจ็ดสอง เจ็ดบวกสองได้เก้านะครับ เข้าเลขเก้าถูกต้องนะครับ คราวนี้มาดูงวดล่าสุดนะครับ สูตรที่หนึ่ง เก้าสอง สูตรที่สอง แปดเก้า เลขเก้า ตรงกันนะครับ ได้ตัวเดียวเลขเก้า ผลรางวัลออกแปดเจ็ดสอง สองตัวบนเจ็ดสองตัวเดิมก็จะได้แต้มเก้าแต้มเดิมนะครับ ก็ถูกนะครับ คราวนี้เราจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะว่าทั้งสองสูตร จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะครับ สูตรที่หนึ่ง หลักแสนนะครับ เลขสอง หลักหมื่นเลขหก หลักร้อยบนเลขแปด สองครั้ง แปด แปด สิบหก หลักหน่วยบนเลขสอง หน่วยล่างเลขศูนย์ ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับ สาม ห้า สิบห้า หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขเก้า หน่วยหน้าครั้งที่สองเลขแปด สิบท้ายครั้งที่สองเลขเจ็ด และหน่วยและบวกเลขสี่คงที่นะครับ สองบวกหกก็ได้แปด แปดบวกสิบหกได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหก บวกห้าได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดก็เป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกเก้าได้ห้าสิบ ห้าสิบบวกแปด ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด บวกเจ็ด หกสิบห้า หกสิบห้าบวกสี่ หกสิบเก้านะครับ ได้เลขเก้า ตัวแรกสูตร บวกสาม เก้าบวกสามได้สิบสองนะครับ ดังนั้นสูตรที่หนึ่ง ได้เลข เก้ากับสอง ตัวเดิมนะครับ เก้าสอง มางวดออกเจ็ดสอง เก้าสอง ก็มาเข้าเลขแต้มเก้าในงวดเจ็ดสองอีกงวดนี้ ได้เก้ากับสองตัวเดิม แล้วมันจะมาตัวไหนนะครับ มันจะมาแต้มเก้าตัวเดิมหรือเปล่า สังเกตดูมันเข้าแต้มเดิมมา สามงวดติด หรือมันจะเป็นแต้มสอง ตรงนี้ก็ตอบไม่ได้นะครับ มันจะเข้าหรือจะหลุดก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ถ้ามันมานะครับ ถ้าเลือกไม่ถูกต้องมาดูสูตรที่สองตัดสินนะครับ เอามาดูสูตรที่สองนะครับ ว่าจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ สูตรที่สองใช้หลักหมื่นเลขหกมาบวกหลักพันเลขสี่สองครั้ง สี่บวกสี่ได้แปดนะครับ บวกสิบล่างเลขสามบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งเก้าเก้า สิบแปด บวกร้อยหน้าครั้งที่สองเลขหกบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองเลขแปด บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสองและบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สองเลขแปด ก็ได้เท่ากับเลยนะครับ ไม่มีเลขคงที่ หกบวกแปดได้สิบสี่ สิบสี่บวกสามได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสิบแปดได้สามสิบห้า สามสิบห้า บวกหก สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดก็เป็นห้าสิบเอ็ดนะครับ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดบวกแปดเป็นห้าสิบเก้า ได้เลขเก้า ตัวแรก สูตรบวกหนึ่งนะครับ เก้าบวกหนึ่งก็ได้สิบได้ศูนย์ สูตรที่สอง ได้เลขเก้า กับเลขศูนย์ ตัวเลขนะครับ เหมือนกันอยู่ที่เลขเก้า เหมือนกันอยู่ที่เลขเก้านะครับ ก็ต้องรอดูในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ ว่าแต้มเก้า จะมาหรือไม่นะครับ คือหลักสิบหลักหน่วยบวกกันจะต้องได้แต้มเก้านะครับ แต่ถ้าแต้มเก้า เกิดมันไม่มา แต้มสอง แต้มศูนย์ก็ อาจจะมาได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าสูตรมันก็เข้ายาวมาหลายงวดแล้วนะครับ เข้ามาตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่งเก้าหกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง งวดรวดแล้วนะครับ ก็ถือว่าเกินสิบงวด ดังนั้นในงวดที่จะถึงนี้มันก็มีโอกาสหลุดได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าใครชอบสูตรนี้ จะตาม ก็ไม่ว่านะครับ ไม่แน่มันอาจจะเข้าต่อนะครับ สูตรมันบางครั้งมัน มันอาจจะเดินมากกว่าสิบกว่างวดนะ ถ้าย้อนไปดูสูตรแต้มรวมสองตัวบนที่ผมเคยลงให้ที่เป็นสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดย้อนหลังนิดนึง นี่นะครับ แต้มรวม สองตัวบนที่เป็นสี่ตัวนะครับ อันนี้เป็นสี่ตัว เข้าตั้งแต่ห้าแปดสามไล่มาเลยนะครับ สูตรนี้จะ เข้ายาวมากกว่านะครับ สูตรนี้เข้ายี่สิบสองงวดนะครับ เข้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดงวดนะครับ คืองวดแปดเจ็ดสองเนาะ แต้มเก้าเหมือนกันนี่นะครับ ถ้าใครจะมาเทียบกันก็ได้นะครับนี่ อันนี้มีอยู่สองตัว เข้าที่แต้มเก้าเหมือนกัน มีเก้าที่เหมือนกันนะครับ งวดที่ออกสองเจ็ดสองกับแปดเจ็ดสองแต้มเก้า ไหมครับ ได้เก้าเหมือนกันเลยนะครับ สุดที่เลขเก้า งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสูตรนี้ได้หกเจ็ดแปดเก้า นะครับ หกเจ็ดแปดเก้า ในนี้ก็มีแต่เลขเก้าคือตัวที่ชนอยู่สองตัว ไม่มีเลขศูนย์ ไม่มีเลขสอง เออ มันก็น่าคิดเหมือนกันนะ ว่าเก้า มันอาจจะมาอีกนะครับ แต่ถ้าไม่มาก็ต้องขออภัยนะครับผม สูตร อันนี้ผมคำนวณให้ดูตามสูตรเท่านั้นนะครับ มันอาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดก็ได้ แล้วแต่ใครชอบ ถ้าชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับ ถ้าไม่ชอบจะเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะ หก เจ็ด แปด หรือจะเอา สอง เอาศูนย์ก็ได้ แต้มศูนย์นะครับ มันก็มีหลายตัวนะ เดี๋ยวผมขอไปดูชุดสรุปนิดนึง ถ้ามันชนแต้มเก้าจริงนะครับ นี่ ถ้าสมมุติว่าแต้มเก้า ถ้าสมมุติว่าแต้มเก้าตัวนี้มาจริงนะ ชุดสรุปใช่ไหมครับ มันจะมีแต้มเก้าอยู่นะครับ หกสาม แต้มเก้า เจ็ดสอง แต้มเก้านะครับ แปดหนึ่ง แต้มเก้า แต้มเก้าในนี้จะมีอยู่สามตัวนะครับ หกสาม เจ็ดสอง แล้วก็แปดหนึ่ง ที่ได้แต้มเก้านะครับ แต่ถ้าแต้มศูนย์นะครับแต้มศูนย์ก็จะมีหกสี่นะครับหกสี่ แปดสอง เจ็ดสามนะมันได้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครชอบแต้มสอง แต้มสองก็จะมีแปดสี่นะครับ แปดสี่ แต้มไหนได้อีก มีอันเดียวนะครับมีอันเดียว ที่ได้แต้มสอง แปดสี่ แต้มสองจะมีแปดสี่แต้มเดียว ส่วนแต้มหกแต้มเจ็ดแต้มแปด ถ้าเป็นหกเจ็ดแปดมานะครับ หกเจ็ดแปด หกหนึ่งแต้มเจ็ด หกสองแต้มแปด แต้มหกไม่มีเนาะถ้าแต้มหกมันก็จะเป็นศูนย์หกนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับใครชอบแต้มเก้าก็จะอยู่สามตัวนี้นะครับ หกสาม แปดหนึ่ง เจ็ดสอง นี่คือแต้มเก้านะครับ ท่านผู้ชมก็ลองไปเทียบดูนะครับไปรวมแต้มสามตัวบนดูก็ ไม่น่าจะยากนะไม่น่าจะยาก ถ้ามันมาตามนี้งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้มีโอกาสถูกแน่นอนนะครับ แต่ถ้าไม่มาก็ต้องขออภัยนะครับผมบางครั้งสูตรมันมีเป็นร้อยๆสูตรนะบางครั้งผมอาจจะเลือกมาไม่ถูกก็ได้นะครับ ถ้าใครชอบแนวทางสูตรคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับ สูตรใหม่ๆก็ลงให้ทุกวันนะครับผม แต่มันก็ยากมากที่เราจะรู้ว่าสูตรไหนมันจะเข้านะครับเอออันนี้ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับผม สูตรนี่มีเป็นร้อยๆพันๆสูตร สูตรไหนจะเข้าไม่มีใครรู้นะครับอย่างอย่างครั้งผมเลือกมาเนี่ยบางครั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้า แต่เห็นดูว่าสูตรนี้มันเดินดีนะครับ มันแล้วก็มันก็ไปชนกับสูตรเก่า ที่เป็นสี่ตัวนะครับ ก็เลยเลือกมาให้ดูว่าเออเลขเก้า มันก็เป็นเลขเด่นเลขหนึ่งนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนสูตรอื่นที่ท่านผู้ชมขอมาไม่ว่าจะเป็นเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองหรือเลขท้ายนะครับ ถ้ามีเวลาทันนะผมก็จะทยอยลงให้นะครับเพราะว่ายังมีเวลาอีกหลายวันอยู่น่าจะได้อยู่นะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ